ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ก็มาจากช่องพี่นัทจ๋านะครับก็วันนี้จะมา test ระบบ ADAS นะครับของเจ้า MU-X 2021 นะครับตัวใหม่ล่าสุด ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับอันนี้ผม เพิ่งถ่ายด้านในนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับระบบ ADAS ก็เดี๋ยวมาดู ภายในก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่ฮะก็จะมีเนี่ยครับระบบ ADAS อยู่ชุดนี้นะครับ ADAS ก็ เดี๋ยวเราก็จะทำการขับรถไปนะครับโดยแบบขับขี่โดยปลอดภัยนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าระบบ ADAS เข้าเกียร์หนึ่ง ไป อันนี้ผมจะเอากล้องติดไว้ที่ศีรษะนะครับ ระบบ ADAS นี่คือว่า ถ้าเกิดเราเดินทางระยะไกลทางโล่งๆสบายๆเนี่ยครับเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งก็ได้นะครับ ระบบ ADAS ของ ISUZU MU-X 2021 นะครับ วันนี้ก็จะมาลองเทสกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ตัวนี้สามารถกดเลือกระยะได้นะครับ ว่าเราจะเอาระยะตรวจสอบรถคันหน้า ใกล้ไกลขนาดไหนนะครับ อันนี้เราก็มาลองกดดูเลย ตัวนี้นะครับกดเข้าไปใน ADAS ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตที่หน้าจอนะครับจะเป็นรูปรถนะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำการตั้งความเร็ว อันนี้ความเร็วอยู่ที่ 88 นะครับที่ผมตั้งไว้ 88 นะครับจะวิ่งด้วยความเร็ว 88 หรือถ้าเกิดเราจะตั้งให้เร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปครับโดยกดคำที่SET ครับเซตบวกครับ บวก มันก็จะขึ้นไปครับเป็น 90 ครับ 92 93 94 95 ครับอันนี้ผมจะเทสไว้ที่ 95 นะครับ จะวิ่งระดับ 95 เนี่ยครับผมไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรา แตะเบรกเมื่อไหร่คำสั่งทั้งหมด ก็จะถูกยกเลิกทันทีนะครับโดยแตะเบรกเพียงเบาๆนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าเกิดระบบ ADAS ถ้าเกิดมันจะมีรถคันหน้าถ้าเกิดมันตรวจสอบรถคันหน้าด้วยความเร็วเท่าไหร่รถก็จะทำการเบรกเองครับนี่ครับผมไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ มันก็จะทำการเบรกเอง นะฮะ แล้วเครื่องก็จะเร่งไปต่อครับ อันนี้เหมาะกับการเดินทางระยะไกลๆนะครับ ระบบ ADAS ก็จะแบบ จะช่วยในการขับขี่ที่ แบบบางคนเขาแบบขับชิวๆครับ ชิวๆเนี่ยฮะ ระบบ ADAS เขาก็จะตรวจสอบรถคันหน้าพอเวลารถคันหน้าไม่มีครับ มันก็ ระบบ ADAS ก็จะทำการเร่งเองครับ นะครับไปที่ความเร็ว 95 นะครับ พอเวลาเรดาร์ด้านบนนะครับจะตรวจสอบรถทางด้านหน้าว่ารถก็จะทำการเบรกเองให้อัตโนมัติครับคือว่า จะไม่เบรกแบบหยุดจึกนะครับคือว่าค่อยๆเบรกนะครับ แล้วเขาจะตรวจสอบว่ารถข้างหน้าวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ครับแล้วก็เขาจะใช้ความเร็วประมาณนั้นครับโดยการวิ่งนอกจากว่ารถคันหน้าแอบหลบไปความเร็วก็จะวิ่งเข้าสู่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับระบบ ADAS เริ่มทำงานนะครับอันนี้ผมไม่ได้เบรกนะครับรถมันจะค่อยๆชะลอไม่ใช่หยุดนะครับค่อยๆชะลอนะครับ ครับ เขาจะตรวจสอบรถ ด้านหน้าว่าวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ นะฮะพอรถคันนี้มาขวางฮะเขาจะตรวจสอบด้านหน้า ผมเข้าซ้ายก่อน อันนี้ผมแตะเบรกนะครับแตะเบรก แตะเบรก คำสั่งทั้งหมดก็จะ ยกเลิกนะครับ ถ้าเกิดเราจะเริ่มใหม่เราก็กดไปที่ RES ครับ นี่ฮะความเร็วที่เราตั้งค้างไว้ก็จะกลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตำแหน่งครับความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นเลยครับ แต่ถ้าเกิดเราแตะเบรกเมื่อไหร่นะครับ ข้อมูลทั้งหมดก็จะถูกยกเลิกครับ นะฮะ ผมใช้ความเร็วที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเลนเมื่อไหร่นะครับเนี่ยคอยดูนะครับ รถก็จะเร่งเองอัตโนมัตินะครับนี่ นะครับ โอเคนะครับระบบ ADAS ครับ ก็ระบบ ADAS ครับก็ ท่านผู้ชมว่าไงนะครับผมก็ว่ามันก็โอเคนะครับเพราะว่าขับทางระยะไกลๆนะครับ ก็สามารถใช้ระบบ ADAS ได้ แล้วก็มีอีกการเตือน หนึ่งคือว่าถ้าเกิดเรา ไป ออกจากนอกเลนเนี่ยมันก็จะเตือนเราเนี่ยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราไม่เปิด ไฟเลี้ยวนะครับถ้าเกิดเราไม่เปิดไฟเลี้ยวมันก็จะเสียงดังอันนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟเลี้ยวดู นี่เห็นไหมฮะ อันนี้มันก็จะเสียงไม่มีเสียงการแจ้งเตือนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราขับ แบบขับออกนอกเลนเนี่ย มันก็จะมีเสียงเตือนครับแบบเมื่อกี้นะครับและจะมีสัญลักษณ์รูปรถออกจากนอกเลนนะครับนี่ นะฮะอันนี้ผมไม่ได้ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็ มันจะมีการตรวจจับครับที่เรดาร์ครับเมื่อเราออกนอกเลนนะครับ ก็ การขับขี่รถก็ต้องขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับอย่าประมาทนะครับถึงจะมีระบบป้องกันหลายๆอย่างนะครับ ส่วนระยะรถด้านหน้าครับที่เป็นรูปรถนะครับแล้วเป็นระยะไงครับเราสามารถปรับได้นะฮะปรับที่ตัวเนี้ยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เราแตะเบรกหน่อย เนี่ยครับทุกอย่างก็จะถูกยกเลิกหมดเลย ถ้าเกิดเราเร่งไปเนี่ยไม่เป็นไรครับเร่งเพื่อเพิ่มความเร็วในการแซงก็ค่าทั้งหมดจะไม่ลบนะครับ ความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกได้ นะฮะ ระบบมันจะไม่ตัดครับนอกจากว่าเราเบรกครับระบบถึงจะตัด นะฮะ นะครับเดี๋ยวกล้องจะตรวจสอบความเร็วรถข้างหน้า เดี๋ยวผมจะปรับระยะก่อน ให้มันเข้าใกล้ถ้าเกิดเราปรับมันมีทั้งหมด3ระดับครับอันนี้ระดับ2คือว่า กล้องจะตรวจสอบ ให้ใกล้เข้าไปอีกครับ พอเวลารถห่างไปครับ พอเวลารถห่างไปความเร็วรถก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดเราปรับอีกระยะหนึ่งคือว่าอันนี้ใกล้สุด เรดาร์ก็จะตรวจสอบ ให้ได้ระยะใกล้ที่สุดนะครับ ถึงระดับมันก็จะถึงระยะที่กำหนดตัวรถก็จะทำการเบรกเองนะครับ คือว่าไม่ได้เบรกหยุดจึกนะครับค่อยๆเบรกเหมือนกับคนเบรกนะครับ นะฮะระยะห่างก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราเลือกระยะได้นะครับ3ระยะครับ นะครับอันนี้จะเป็นระยะใกล้สุด อันนี้ระยะใกล้สุดครับ นะฮะจะตรวจสอบความเร็วข้างหน้าครับในเมื่อรถข้างหน้า หลบไปแล้วเนี่ยหรือแซงไปเนี่ยเขา รถคันใหม่แล้วก็กล้องจะตรวจสอบ ด้านหน้าใหม่นะครับโอเคนี่ฮะ จะรู้เลยว่ารถคันหน้าจะใช้ความเร็วอยู่ที่70ครับ70กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ รถเราก็จะชะลอครับ โอเคครับขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ แล้วเมื่อเราแซงไปเมื่อไหร่ครับความเร็วก็จะถูกเชนขึ้นมาครับ ในความเร็วที่ 92 ที่เราตั้งไว้นะครับ โอเค ผมจะยกเลิกคำสั่งนี้ก็คือแตะเบรกครับเห็นไหมไฟจะหายไปเลยนะครับโอเคครับ ก็ไม่มีอะไรครับระบบ ADAS ก็ง่ายๆครับปรับตั้งใช้งานในขณะขับขี่นะครับ ง่ายมากเลยครับ ท่านผู้ ชมสามารถสอบถามหรือคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ ก็อยากรู้แบบไหนอะไรก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับโอเค ก็ถ้าเกิดผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ท่านผู้ชมถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นฝันกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ผมต้องบอกไว้เลยว่าคลิปผมอาจจะ อธิบายไม่ลื่นหูเท่าไหร่ก็อย่าติชมก็ติชมได้นะครับแต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในการ อัดถ่ายวิดีโอนี้ครับโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ